สวัสดีค่ะ เช่นเคยค่ะ พามาดูมะม่วง ไม่ได้กินแล้วมั้ง สุก โอ้ยพี่น้อง ไม่อยากจะพูดมาก เจ็บคอ โอ้โหดู ร่วงหมดเลยอ่ะ เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 โอ้ย มีแต่ลูกใหญ่ๆ 13 14 15 โอ้ย เหนื่อย 15 ลูก เมื่อวานนี้ไม่รู้กี่ลูก แต่วันนี้ 15 ลูก อันนี้ของเมื่อวานนี้ แต่ว่ามีคนมาเก็บไปแล้ว เหนื่อย โอ้ย เดี๋ยวรอดูตอนช่วงเที่ยงอีก ช่วงเย็นอีก ร่วงจนหมดแล้วมั้ง เหลือถึงหรือเปล่า ไอ้นี่ดู โอ้ เสียดายค่ะ ดูดิ ลูกนี้ก็ ดูดิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เหนื่อย ร่วง ร่วงเต็มเลยอะ ลิ้นจี่ต้นนั้นกำลังจะออกดอก เดี๋ยวพาไปดูมะม่วง